ในส่วนขั้นตอนการผลิตนะคะมันก็จะยึดในเรื่องของความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญค่ะทุกคน ซึ่งโรงงานที่เราเลือกใช้เนี่ยก็คือผ่านการรับรองมาตรฐานระดับสากลเลยทีเดียว ทุกขั้นตอนที่เราทำเนี่ยค่ะก็คือจะถูกทำขึ้นในห้องที่เป็นระบบปิดนะคะ สะอาดปลอดเชื้อตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ออค่ะ พี่ออนะคะคือ อาร์ แอนด์ ดี ทีมงานวิจัยแล้วก็พัฒนาสูตรของพีมายา FIBERY ของเรานี่เองค่ะ นี่เลยค่ะพี่ออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะจากประสบการณ์ที่อยู่ตรงนี้มานานนะคะ พี่กล้าบอกได้เลยนะคะว่าในส่วนผสมของพรีมายา FIBERY มีทั้งหมด สิบเจ็ด ชนิดนะคะ ซึ่ง สิบเจ็ด ชนิดนี้สกัดจากสารสกัดธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ปลอดภัยกับผู้บริโภคนะคะ ถูกหลักตามโภชนาการ เหมาะสำหรับคนที่รักษาสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเพศไหนวัยไหนก็สามารถรับประทานตัวนี้ได้ค่ะ
คือตัวเมย์เมย์อยากได้อะไรที่มันแบบดีจริงๆ คือเพราะเมย์เคยเจอดีท็อกในท้องตลาดแล้วเมย์รู้สึกว่ามันแบบกินยากอะค่ะ แล้วก็สีกลิ่นรสมันรู้สึกว่ามันแบบผะอืดผะอมเองก็ไม่รู้ เราก็เลยเอาข้อเสียตรงนั้นเนี่ยค่ะมาพัฒนาต่อยอดจนเกิดสูตรนี้ขึ้นมาค่ะ จนเมย์ก็กล้าพูดได้ว่ามันเป็นสูตรที่ดีที่สุดในท้องตลาดเลยค่ะทุกคน
ค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะได้ส่วนประกอบที่ดีที่สุดแล้วนะคะ เราก็จะต้องนำส่วนประกอบทั้งหมดมาทำการวิเคราะห์ในห้องแลบอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อที่เราจะได้มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าปลอดภัย หลังจากนั้นเราก็จะได้นำส่วนผสมทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการผลิตต่อไปค่ะ
เห็นไหมคะว่ากว่าที่เราจะได้พีมายา FIBERY ตัวนี้ออกมาเนี่ยเราพิถีพิถันใส่ใจทุกขั้นตอนขนาดไหน คือตัวเมย์ค่ะให้ความสำคัญตั้งแต่กระบวนการเลือกสารสกัด คือทั้ง สิบเจ็ด ชนิดนี้มันผสมผสานกันแบบลงตัวมากๆ ลูกค้าคนไหนที่ได้ลองนะคะ คุณมั่นใจได้เลยว่าสุขภาพร่างกายของคุณเนี่ยจะดีขึ้นแบบชัดเจนมากๆ มันส่งผลให้ทั้งผิวของเราหุ่นของเราดีขึ้นจนสังเกตได้ ยังไงนะคะเมย์ก็ขอฝากพีมายา FIBERY ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ ไม่ดีอ่ะพีมายาไม่ทำแน่นอนค่ะทุกคน